ครับขอบคุณครับก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านอาจารย์สวัยอาจารย์ช่วยเกียรติ น้องอังแล้วก็ พี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้องครับวันนี้เป็นเรื่องน่ายินดีในกลุ่มอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณ ตอนนี้มียี่สิบแปดท่านนะครับที่เข้าร่วมครับขอบคุณพระเจ้า ขออภัยพี่น้องนะครับบางท่านยังไม่ได้ปิดไมค์ขอท่านเช็คไมค์ของท่านด้วยครับ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวอย่างที่น้องอังได้บอกคือ พระธรรมโรม บท ที่แปดข้อที่เก้าถึงสิบสอง ครับผมได้กล่าวว่า ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริงๆแล้วท่านก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้พระวิญญาณ ผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่เป็นของพระองค์และถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาป แต่วิญญาณจิตของท่านก็จะดำรงอยู่เพราะความชอบธรรม ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงชุบ พระเยซูให้เป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนั้น จะทรงกระทำให้กายซึ่งตายของท่าน เป็นขึ้นมาใหม่โดยเดชแห่งพระวิญญาณ ของพระองค์ซึ่งทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายดูก่อนพี่น้องทั้งหลายเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนัง ที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังพี่น้องครับ ในข้อที่เก้า ขึ้นต้นมาบอกว่า ถ้าพระวิญญาณ ของพระเจ้า สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระวิญญาณของพระเจ้าคือพระวิญญาณของ พระเยซูคริสต์ คือ พระวิญญาณ บริสุทธิ์ นะครับ ประโยคนี้น่าสนใจมาก ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้า ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริงๆครับ ผมใช้ชื่อ เรื่องจากประโยคนี้ตั้งชื่อเรื่องจากประโยคนี้ว่า เมื่อ พระวิญญาณของพระเจ้า สถิตในเรา พระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในพี่น้องทั้งหลายทุกคนที่นี่สถิตในอาจารย์สวยอาจารย์เชิดเกียรติน้องอังและก็พี่น้องทุกคน ที่นี่แล้วก็พี่น้องที่ รับฟังทางบ้านด้วยทุกทุกทุกคนที่ฟังในช่องอ่า YouTube ของจงรักด้วยนะครับพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา ทั้งหลาย ชื่อเรื่องนะครับเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในเรามีทั้งหมดสี่ประการประการที่หนึ่ง เราไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้ พระวิญญาณ และเป็นของพระเจ้าแล้วประการที่สอง เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในเรา เรามีพระเยซูคริสต์ อยู่ในชีวิตของเรา เพื่อช่วยให้ตัวเก่าของเราตายนะครับประการที่สามเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา เราจะถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ในอนาคตนะครับ ด้วยเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประการที่สี่ เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิต ในเรา เราเป็นหนี้พระคุณของพระเจ้า ผู้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตในเรานี่คือ เนื้อหาสี่ประการเราจะมาดูประการที่หนึ่งนะครับเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในเราเราไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนัง แต่อยู่ใต้พระวิญญาณและเป็นของพระเจ้าแล้วในข้อที่เก้า ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้า สถิตอยู่ในท่านทั้งหลายจริงๆหมายความว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ ใน เราทั้งหลายจริงๆพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณสถิตอยู่ ในเราจริงๆนะฮะ ท่าน ก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนัง ถ้าชีวิตของเรา พระวิญญาณอยู่ภายใน แล้ว จริงๆนะฮะ เราไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้พระวิญญาณหมายถึงว่า ถ้าเรารักษาการทรงสถิตของพระวิญญาณ ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าถ้าเราอ่าน พระวจนะคำของพระเจ้าเรานมัสการอย่าง สม่ำเสมอเรามีชีวิตที่ผูกพันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะคำของพระเจ้าเรามาคริสตจักรเราเข้ากลุ่มอธิษฐานปลุกรุ่งอรุณและกลุ่มต่างๆของคริสตจักรรักษาการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราหรือเหมือนที่ท่านอาจารย์สวัยท่านสอนเราครับว่าจงให้ไฟบนแท่นเผาเครื่องบูชาลุกอยู่เสมอหมายถึงว่า รักษาการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราตลอดวันเวลาไม่ว่าเราทำอะไร ถ้าเราเป็น แบบนี้เราดำเนินชีวิตแบบนี้ ท่านก็ไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังเนื้อหนังในชีวิตของของเราจะค่อยๆเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปนะเนื้อหนังก็จะเปรียบเสมือนต้นหญ้าที่เหี่ยวแห้งแล้วก็ ตายไปในที่สุดแต่อยู่ใต้พระวิญญาณ แต่ชีวิตของเราเนี่ยจะอยู่ใต้การทรงนำของพระวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเราจะสร้างชีวิตใหม่ ของเราให้เติบใหญ่เติบโตขึ้นในทางของพระวจนะคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนจะสร้างชีวิตของเราใหม่เมื่อเนื้อหนังในชีวิตของเราเหี่ยวแห้ง เหมือนกับต้นหญ้าแล้วก็ตายไป แล้วก็ในวรรคต่อมาบอกว่า ผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ ผู้นั้น ไม่เป็นของพระองค์หมายถึงว่า เราทั้งหลายเนี่ยเราเป็นของพระองค์เพราะว่าเรามีพระวิญญาณของพระคริสต์พระวิญญาณของ พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราแต่ผู้ที่ไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์หมายถึงว่าผู้ที่ไม่ได้รับเชื่อใน องค์พระเยซูคริสต์ผู้ที่ไม่เชื่อในพระนามของพระเจ้าเขาจะไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ย คนนั้นไม่ได้เป็นของพระองค์แต่เป็นเรื่องที่น่ายินดีพี่น้องทุกคนวันนี้เราเป็นของพระเจ้าแล้วเราเป็นขององค์พระเยซูคริสต์เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ภายใต้เนื้อหนังเนื้อหนังในชีวิตของเราเหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปแต่ชีวิตของเราอยู่ภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังสร้างชีวิตของเราขึ้นใหม่ให้ถูกต้องตรงตามพระวจนะคำของพระองค์นะครับนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เรามีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา เพื่อช่วยให้ ตัวเก่าตายจะอยู่ในข้อที่สิบ ข้อที่สิบบอกว่า และถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้วถึงแม้ร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาปหมายถึงว่า ร่างกายเนื้อหนังของเราเราตายต่อบาปแล้วเราตายแล้วเราถูกตรึงไว้กับองค์พระเยซูคริสต์แล้ว กายเนื้อหนังของเราสิ่งไม่ดีนั้น ตรึงไว้กับองค์พระเยซูคริสต์ ที่กางเขนของพระองค์ แต่วิญญาณจิต ของท่านก็จะดำรงอยู่เพราะความชอบธรรม แต่ชีวิตเราเวลานี้เราเป็นชีวิตชีวิตใหม่แล้ววิญญาณจิตของเรา ดำรงอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เพราะความชอบธรรมของพระองค์หมายถึงว่า เรามีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิต ของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา เพื่อช่วยให้ตัวเก่านี้ตายจริงๆและชีวิตของเราจะเป็นชีวิตใหม่ที่แสดงออกมาให้กับคน ได้เห็นถึงชีวิตใหม่ชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์จริงๆแต่วิญญาณจิตของท่านก็ดำรงอยู่เพราะความชอบธรรมเพราะความชอบธรรมของ พระเยซูคริสต์เมื่อ พระวิญญาณสถิตอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยพระวิญญาณก็ จะช่วยให้เรานะครับมีชีวิตที่สำแดงออกถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์ เป็นชีวิตที่สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าให้กับทุกคน ได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราเห็นพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะสำเร็จในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนี่คือประการที่สอง ประการที่สามครับเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา เราถูกชุบ ให้เป็นขึ้นมาใหม่ในอนาคตด้วยเดชแห่ง พระวิญญาณจะอยู่ในข้อสิบเอ็ด ได้กล่าวว่าถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูเป็นขึ้นมา พระเยซูคริสต์เป็นผู้แรกผู้เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย เป็นพระวิญญาณเดียวกันที่ ชุบพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายและพระวิญญาณนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์นี้อยู่กับเรา พระองค์ผู้ทรงชุบให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายนั้น จะทรงให้กายซึ่งตายของท่านเป็นขึ้นมาใหม่โดยเดชแห่งพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรง ซึ่งสถิตอยู่ในท่านหลายแล้วสมมติว่าชีวิตของเรา เรา จากโลกนี้ไปก่อนที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองเมื่อพระเยซูคริสต์กลับมาครั้งที่สองเนี่ย ร่างกายของเรา จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ที่เราจะเป็นขึ้นมาจากความตายโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับกายซึ่งตายของท่านต้องตายของท่านนั้น พระเจ้าจะชุบเหมือนกับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ชุบพระเยซูคริสต์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยพระองค์จะชุบชีวิตของเราให้เป็นขึ้นมาจากความตายด้วยนะครับแล้วชีวิตของเรานี้จะเป็นชีวิตใหม่เป็นชีวิตฝ่ายวิญญาณเป็นชีวิตของพระเจ้าจริงๆโดยเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเราทั้งหลายน่าตื่นเต้นนะครับถ้า วันนั้นมาถึงเนี่ยพี่น้องธรรมิกชนทั้งหลายที่ ตายไป ที่จากโลกนี้ไปก่อนเนี่ย พระเจ้าจะชุบทุกคนให้เป็นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับอันนี้คือประการที่สาม ประการที่สี่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเราสิ่งที่เราได้รับเนี่ย ประการที่สี่คือเราเป็นหนี้พระคุณผู้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเราในข้อที่สิบสองบอกว่าดูก่อนพี่น้องหลายเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนัง ที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังเมื่อไม่ได้เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนังนะครับแล้วเราเป็นหนี้อะไร เราเป็นหนี้พระคุณของพระเจ้า ผู้ทรงประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับเรา ถ้าเราเป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนัง เราก็จะดำเนินชีวิต ตามเนื้อหนังตอบสนองต่อเนื้อหนังแต่วันนี้เราไม่ได้เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนังเราเป็นหนี้พระคุณของพระเจ้าต่างหากเราก็จะตอบสนองต่อ พระคุณของพระเจ้าตอบสนองต่อพระเยซูคริสต์เจ้าตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้านะครับโดยการที่ ชีวิตของเราเนี่ย พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราทั้งหลายจริงๆเราอยู่ใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์เราไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังอีกต่อไปเราไม่ได้เป็นหนี้ฝ่ายเนื้อหนัง แต่เราเป็นหนี้พระคุณของพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างผู้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราเพราะฉะนั้นวันนี้ให้ชีวิตของเราเนี่ยตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้าตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยการที่เราถวายชีวิตของเราในการรับใช้พระเจ้าโดยการที่เราจะนมัสการพระเจ้าโดยการที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าและทำงานทั้งสิ้นนะครับและทำน้ำพระทัยของพระเจ้าทั้งสิ้นในชีวิต ของเราให้สำเร็จนะครับที่พระองค์ปรารถนาให้เรากระทำนั้นเราจะกระทำให้สำเร็จในวันนี้ในการช่วยเหลือโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะผลักดันเป็นแรงเป็นกำลังใจให้เรากระทำเพื่อถวายเกียรติยศแด่พระองค์ครับ นี่คือเนื้อหาทั้งหมดในชื่อเรื่อง เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในเรา เรา ใส่ชื่อของเราลงไปนะครับ เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตในรัฐ แอล หนึ่งข้อหนึ่งรัฐไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้พระวิญญาณ และ เป็นของพระเจ้าแล้ว แอล หนึ่งข้อสองเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในรัฐ รัฐมีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของรัฐ เพื่อช่วยให้ตัวเก่าตายแล้วนะครับ แอล หนึ่งข้อสามเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในรัฐ รัฐถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ในอนาคตด้วยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ แอล หนึ่งข้อสี่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในรัฐ รัฐเป็นหนี้ พระคุณพระเจ้าผู้ทรงประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตกับเราพี่น้องครับ พระวจนะคำนี้ หนุนใจเรา พระวจนะคำนี้สำเร็จใน เราทั้งหลายแล้วเราเป็นหนี้พระคุณของพระเจ้าในอนาคตเราจะถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่โดยฤทธิเดชของ พระวิญญาณโดยฤทธิเดชของพระเจ้า เรามีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเรา และเราไม่ได้อยู่ใต้เนื้อหนังแต่อยู่ใต้พระวิญญาณเพราะฉะนั้น วันนี้ให้เรารักษาไฟบนแท่นเผาเครื่องบูชาให้ลุกอยู่เสมอครับ ให้เราติดสนิทกับพระเจ้าติดสนิทกับพระวิญญาณฟังเสียงของพระวิญญาณที่จะสอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าและเชื่อแล้วก็ทำตามโดยสุดจิตสุดใจสุดกำลังของเราครับขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและขอมอบเวลาครับผม
เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้า เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรานะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเรา เราไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไป เราขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายเป็นหนี้พระคุณพระเจ้าผู้ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้สถิตอยู่ภายในเราและเราเป็นของพระองค์แล้ว เราไม่มีตัวเก่าอีกต่อไปแล้วนะคะ เราได้รับการช่วยกู้จากตัวเก่าโดยพระนามของพระเยซูโดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบพระคุณพระเจ้าช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับขอพระเจ้าพรอังจัดสวัยพปรัตน์จันวันชัยและพี่น้องทุกท่าน นะครับขอพระเจ้าประทานพรแก่เรา นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานความเข้าใจแก่เรา ผ่านพระคำของพระเจ้า นะครับคำสอนในเช้าวันนี้ก็ดีมาก นะครับก็พูดถึง นะครับชนะเราต้องชนะ แต่อย่างเดียวที่จะชนะได้ก็คือโดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะพ้นอำนาจบาป ในชีวิตประจำวันจะมีชีวิตที่ชอบธรรม นะครับคำสอนในเช้าวันนี้ก็พูดถึงว่ามีชีวิตใต้พระวิญญาณ แม้กายเราเนี่ยกายเนื้อหนังเราเนี่ยร่างกายเราเนี่ยกระดูกเลือดเนื้อต่างๆจะตาย นะครับแต่จะมีกายใหม่ นะครับแต่ถ้าดำเนินชีวิต ตามเนื้อหนังจะตาย นะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูแล้ว เรารับชีวิตใหม่ พ้นอำนาจเนื้อหนัง ไม่เป็นทาสเนื้อหนัง เป็นอิสระจากเนื้อหนัง แต่ขอย้ำคำว่าแต่ อย่าให้โอกาสเนื้อหนัง นะครับเพราะจะกลับมาเป็นนายอีก ดังนั้นให้พี่น้องทราบว่า เนื้อหนังนะครับไม่ตาย อยู่กับเราจนสิ้นชีวิต สู้กับพระเจ้าตลอด นะครับให้พี่น้องกลับไปดูในคำสอนในยี่สิบบทเรียนนะครับในบทที่สิบแปดพูดถึงการชนะการทดลองก็คืออย่าบำรุงบำเรอในฝ่ายเนื้อหนังโรมสิบสามข้อสิบสี่อาเมนไหมเพื่อที่วิญญาณจิตของพี่น้องจะควบคุม กายฝ่ายเนื้อหนังให้เป็นทาสของความชอบธรรม สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าทุกอวยพรแก่เราทั้งหลายที่แสวงหาพระนามของพระองค์เราสิ่งหนุ่มที่ขาดแคลนแต่คนที่แสวงหาพระเจ้าไม่ขาดของดีไม่ขาดความเข้าใจไม่ขาดความรู้ใดๆทั้งสิ้นอวยพรแก่ที่ชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้จะพัฒนาของประทานและผู้ที่ประกอบอาชีพการงานทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรโดยหัตถกิจของพระเจ้าที่ของปีสองสี่นี้เราจะรับพรอย่างทวีคูณและจบลงที่สดุดีบทที่แปด ห้า หกกล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างเราให้ต่ำกว่าพระเจ้าหน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีและเกียรติให้
ต้มนะ
มอบอำนาจ การครอบครอง หัตถกิจให้อยู่ใต้เท้าของพี่น้องทุกท่านในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขึ้นไป
อาเมน